แพ็คเลย
โอ้ เอฟ ซี ตั้มดัมซิ่งครับ
นี่
โอ้ครับผม
ยกนะยกประเคนด้วยยกประเคนด้วยจ้า ยกประเคนด้วยนะ อ้าวนี่เด็กน้อยเอานมไปกินเลยลูกเอานมน้องปู่ไปกินหนึ่งแพ็คเลยอ้าวไป อ้าวคุณแม่อ้าวขอนมให้เด็กเลยหนึ่งแพ็ค
อะไรครับ
อ้าวพี่เอานมให้เด็กหนึ่งแพ็คครับโทษทีฮะโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเอาพ่อ
ได้เด้อพี่เด้อมีแค่ขวดเดียวนะครับเก็บไว้ได้เลยเด้อ
นี่ฮะขณะนี้เนี่ยท่าน กำลังเดินเข้า โรงเรียนบ้านโพนสวรรค์ฮะเดี๋ยวจะมีการคัดกรองกันนะฮะ
จะตรวจคัดกรองกันที่นี่นะครับ
อ่านี่ฮะ ที่นี่นะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ แหมต้องบอกว่านี่ฮะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะผู้ใหญ่บ้าน นะครับเดี๋ยวมีการคัดกรองกันด้วยนะฮะ สามสิบเจ็ดจุดสองหรือเปล่าฮะ สามสิบเจ็ดจุดสามนะฮะเนี่ยอุณหภูมิของตาบุญชื่นท่านนะฮะ อ่าหลบในลูกได้อย่าอย่าวิ่งสวนข้างไป นี่ฮะก็มีการคัดกรองนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะฮะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่ท่านจาริกธุดงค์นะฮะ ครบวันที่ร้อยแปดพอดีโอ้โห นี่ฮะท่านก็กำลังจะเดินไปยังจุดคัดกรองที่อยู่ภายในโรงเรียนนะฮะแล้วก็ คณะติดตามทุกท่านนะฮะที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการตรวจโควิดกันภายในโรงเรียนนี่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยจัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิว สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะเนี่ยมาตรงนี้นี่ร่มรื่นจริงๆนะฮะ และหลายคนหลายท่านนะฮะที่รับชมอยู่ทางต่างประเทศเนี่ยอ่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะ นี่อาจารย์กายอาจารย์คมโอ้โหนั่ง แม่ ร่มเย็นจริงๆนะฮะ นี่ก็เป็นคณะติดตามที่อำนวยความสะดวกนะฮะคอยประกาศ คอยแจ้งเตือนประชาชนนะฮะว่าสิ่งของต้องห้ามเนี่ยอย่านำมาถวายเนี่ยเช่นเงินทองต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ปูผ้าไม่ปูเสื่อนะฮะ และนี่ก็อีกไม่กี่ สิบเมตรนะฮะจะถึงจุดที่ นิมนต์ท่านเข้าพักชั่วคราวนะฮะ เพื่อคัดกรองโควิดนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่
มานี่เป็นบอกว่าเป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะฮะ เอาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะฮะ ท่านเดินธุดงค์ ออกจากจังหวัดนครพนมเนี่ยนะฮะที่ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้า เพื่อเดินทางลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำโขงนะฮะไปจังหวัดต่างๆขึ้นไปสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วท่านก็เดินจาริกธุดงค์กลับนะฮะขณะนี้เนี่ย วันนี้นะฮะอยู่ในเขตตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นอยู่ ภายในถนนหลวงหมายเลขสองศูนย์สองแปดนะฮะ อ่านี่ อีกไม่กี่กิโลเมตรเนี่ยฮะ ไม่เกินสองกิโลเนี่ย ครับท่านก็จะเดินธุดงค์ถึงโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์นะฮะ ขณะนี้เนี่ยอยู่กันบริเวณหน้าปั๊มปตทนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะทางหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยใช้โรงเรียนบ้านโพนสวรรค์เป็นจุดคัดกรองโควิดนะฮะ แล้วก็จะมีการตรวจนะครับ โควิดนะฮะตามที่ ได้มีการลงทะเบียนไว้นะฮะซึ่งเป็นคณะติดตามลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เกือบสามสิบคนนะฮะ นอกนั้นเนี่ยนะฮะที่เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยหน่วยกู้ภัยต่างๆแล้วก็จิตอาสาต่างๆเนี่ยที่มาเดินยกน้ำยกขนมนมเนยต่างๆช่วยเหลือเนี่ย ก็จะต้องแยกย้ายกันกลับนะฮะหลังจากที่เข้าไป คัดกรองนะครับแล้วก็ ยกสิ่งของต่างๆเนี่ยถ่าย นะครับภายในโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์ นะครับ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์นะจังหวัดนครพนม นี่ก็เหลือระยะทางอีก ไม่ไม่ไกลแล้วนะฮะ ไม่ถึงสองกิโลแล้ว และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ เออมาถ่ายฝั่งนี้เนี่ยแหละ นะฮะมานี่ต้องบอกว่าคณะศรัทธาเนี่ยนะฮะพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเนี่ย มากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากเลยนะฮะ พี่ พี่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 เอาน้ำอ้อยใส่คันเหลืองให้หน่อยเดี๋ยวถวายหลวงปู่น้ำอ้อยน้ำอ้อยใส่กระติกสีชมพูให้หน่อย น้ำอ้อยใส่กระติกสีชมพูนะแยกเลยแยกเลย มาได้น้ำอ้อยพอดีเดี๋ยวจะนำไปถวายหลวงปู่ท่านนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆแหมนี่เสวิใส่เสื้อทั่วไทยนิวด้วย หล่อเลยนะฮะแหม สีนี่สีเสื้อสีขาวนี่กัดกับสีผิวเลยเดินตามหลวงตาบุญชื่นจนผิวนี่ดำเกรียมไปหมดแล้ว และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็เหลือระยะทางอีกไม่ถึงสองกิโลเมตรแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ผมเข้าไปภายในโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์เนี่ยฮะมีการตั้งโต๊ะ ตั้งจุดคัดกรองกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะ
ตารับแล้ววางได้เลยนะครับ
ก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะเดิน ธุดงค์นะฮะเข้าที่พักสงฆ์ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ย นะครับก็จะมีการนิมนต์ให้ท่านเข้าไปภายในโรงเรียน บ้านโพนสวรรค์ก่อน นะครับเพื่อ ตรวจวัดอุณหภูมินะฮะแล้วก็ตรวจร่างกาย รวมถึงเนี่ยนะฮะจะตรวจวัด โควิดนะฮะตรวจเชื้อโควิด จากคณะลูกศิษย์ที่ติดตามเนี่ยที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยเกือบสามสิบคนนะฮะ
เรียนบ้านโพนสวรรค์เลี้ยวขวานะครับบ้านเสาเล้า
แล้วก็ จิตอาสาต่างๆหน่วยกู้ภัยต่างๆเนี่ย ที่มาอำนวยความสะดวกมาช่วยเหลือมาช่วยขนของต่างๆนะฮะ ก็จะต้องกลับบ้านนะครับโดยสวัสดิภาพ แหมต้องบอกว่ามีไม่กี่คนนะที่จะได้เดินติดตามเข้าไปภายใน ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้านะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ แหมและภาพนี้เนี่ยจะติดตาตึงใจไปตลอดไทยถึงคนไทยทั่วประเทศนี่ฮะป้ายอยู่นี่โรงเรียนบ้านโพนสวรรค์เลี้ยวขวาบ้านเสาเล้าเลี้ยวขวานะฮะ แล้วก็ป้ายข้างหน้านี่ก็จะเป็นวัดพระธาตุจำปาซึ่งเป็นวัดที่หลวงตาบุญชื่นท่านสังกัดอยู่นะฮะแต่ว่าท่านก็ไม่ได้พักที่วัดพระธาตุจำปาท่านสังกัดอยู่เฉยๆท่านพักอยู่ที่ที่พักสงฆ์ของท่านนะฮะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะฮะท่านชมฮะ แหมต้องบอกว่าใครไม่ดูไลฟ์สดนี้นี่เสียใจแน่ อ่ะเป็นการเดินธุดงค์นะฮะ ของท่านเนี่ยอีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงที่พักสงฆ์ของท่านแล้วนะครับ แหมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ผิดกับวันอื่นๆแล้วก็ปีอื่นๆมากนะฮะเพราะว่าจะมีการตรวจวัดคัดกรองนะฮะเรื่องโควิด สิบเก้า กัน อย่างเข้มข้นนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะวันนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะฮะพุธที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกสี่ และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิว เรื่องราวความศรัทธานะที่พี่น้องประชาชนเนี่ยชาวไทยเนี่ยนะฮะ ให้ความศรัทธานะฮะแล้วก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ย แหมต้องบอกว่า ขอชื่นชมทุกท่านจริงๆนะฮะ นี่ฮะ แหมแล้วภาพมุมนี้เนี่ยสวยงามจริงๆนะฮะท่านผู้ชม มา นี่ฮะโอ้โห เด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะใส่หน้ากากอนามัยนำน้ำดื่มมาถวายมีพวงมาลัยด้วย ที่ถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวนั่งนั่งนั่งนี่แหละนั่งแหละ อ่าฮะนี่ก็ขณะนี้เนี่ยท่านก็กำลังพักอ่าฉันน้ำปานะนะฮะ
อย่าเพิ่งถ่ายรูปเด้อ ตาฉันน้ำอยู่นะครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะนี่รถในขบวนเนี่ยสองคันนี่ก็แหมวันนี้นี่จะ ติดตาตึงใจไปนะฮะพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะฮะทั้งจากในประเทศแล้วก็ทั่วประเทศนะฮะที่รับชมอยู่ รวมถึงที่ รับชมย้อนหลังอยู่นะฮะนี่ก็เป็นรถกระบะคันสีเหลืองนะฮะนี่ แหมพี่ฝนเนี่ยครับกำลังจะเข้าวินแล้วนะฮะพี่ฝนสวัสดีครับกำลังจะเข้าวินแล้วนะฮะ
ใช่ ใช
แหม่อีกไม่กี่นาทีเนี่ยนะฮะ สวัสดีฮะแม่ขาวสวัสดีฮะจะเข้าวินแล้วเป็นไงรู้สึกยังไงมั่ง
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะโอ้โหแน่นอนจริง
โอ้จำใครไม่ได้แล้วคุณมารู้จักฉันได้ไงคะ
ๆโอ้ โหจะถึงบ้านแล้วจำใครไม่ได้เลยนะ
จำใครไม่ได้
โอ้แน่นอนนะฮะนี่เนี่ยเดี๋ยวรถเสียวินะฮะ รถเสวิฮะเป็นไงฮะจะเข้าวินแล้วนะคุณไก่ เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปตรวจคัดกรองโควิดกันในโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์นะ โอ้ โอ้ยนี่ยังไงเนี่ยอาจารย์โอ๊ตมาหลบอยู่เนี่ย ใส่ชุดขาวแต่ไม่เดินนี่ยังไงเนี่ยฮะมาเนี่ยฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยนะฮะขนถ่ายสิ่งของ นะครับก็ จอดคอยกันอยู่ตอนนี้ แม่นี่ฮะต้องบอกว่า รอสักครู่หนึ่งอ่ะท่านกำลังจะเดินธุดงค์ต่อแล้วนะฮะขณะนี้ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวฮะ นี่เสวิทั่วไทยนิวนะฮะนี่ยืนอยู่ตามหลังตลอดเลย ไม่ธรรมดานะฮะคนนี้ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ แหมนี่ต้องบอกว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์เลย แหมวันนี้นี่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะฮะอีกไม่กี่นาทีเนี่ยนะอีกไม่กี่ ร้อยเมตรเนี่ยก็จะถึงโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์แล้วนะฮะ อ่ะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ จากสภ.โพนสวรรค์แล้วก็อีกจากหลายๆสภ.นะฮะที่มาอำนวยความสะดวกกันเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยอโศกนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จากจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัย มูลที่ประสาทบุญญาฐานนะฮะหรือว่าหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกนะฮะจากอำเภอชาติการ หน่วยกู้ภัยสว่างนาวานะฮะนครพนม นะครับที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะมา ช่วยกันยกสิ่งของต่างๆนะฮะ เราสิ่งของต่างๆที่หลายคนหลายท่านเนี่ยนำมาถวายให้กับหลวงตาท่านนะฮะท่านก็เมตตาบริจาคเป็นทานหมดนะฮะตลอดทั้งเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็น คนแก่คนเฒ่านะฮะ เด็กเล็กเด็กน้อยคนป่วยคนพิการคนท้องเนี่ยนะฮะก็มีการแจกกันตลอดเส้นทาง พี่ๆหน่วยกู้ภัยก็ช่วยกันนะฮะน้ำดื่มเนี่ยวันนี้ก็นำไปลงหลายคันรถแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวบางส่วนนะฮะที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย ก็จะนำไปขนถ่ายใส่รถสิบล้อที่จอดรออยู่ภายในโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์ เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ทางอบตนะฮะปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย นำไปแจกจ่ายกันตามจุดต่างๆนะฮะ เอาหน้ากากอนามัยไปนะฮะนี่โหศาสตราศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมภพ แม่นี่วิ่งแจกแมสแล้ววันนี้ นี่ฮะวันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วนะฮะเป็นเด็กวัดไปแล้วโอ้โหวิ่งแจกหน้ากากอนามัยอยู่ ใครไม่มีเนี่ยต้องวิ่งแจกกันนะ อย่าจับ โอ้ดีอกดีใจกันใหญ่เนาะมา
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับ
มานี่ฮะ มานั่งกราบไหว้ขอพรหลวงตาท่านนะฮะมาสักครู่นี้ <laughs> โอ้โห
ตัวตรง
เราบอกได้เลยว่ามุมกล้องแบบนี้เนี่ยฮะทีวีช่องไหนก็ไม่มี นะรับชมกันฟรีดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะ
ยกขึ้นครับอย่าห่วงถ่ายรูปครับ เดี๋ยวครับ
อันนี้ผ้านี่มาถวายหรือยังไงนะแม่
วาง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 จับขวดนี้ครับจับขวดนี้
อ่าสาธุครับมา ระวังรถเลย ก็เดี๋ยวจะมีการตรวจคัดกรองโควิดกันนะฮะแล้วก็มีการตรวจกันอย่างเข้มข้นนะฮะตามมาตรการ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนกันไว้แล้วนะฮะ ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะตรวจโควิดเนี่ยก็เดี๋ยว เข้ามาได้แค่เฉพาะภายในโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์แล้วก็ต้องแยกย้ายกันกลับโดยสวัสดิภาพนะฮะเราจะไม่ให้เข้าไปที่พักสงฆ์ของหลวงตาบุญชื่นท่านนะฮะ วันนี้ก็ต้องป้องกันไว้ก่อน มาแล้วนี่ตอนนี้นี่แดด นะครับล่มลงมาหน่อยนะฮะลมก็เดินโอ้โหชื่นใจจริงๆ ถ่ายหน่อยวิ่งไปโน่นถ่ายยืนถ่ายนี่
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออนี่ถ่ายนิ่งนี่ยิงไปยืน นู่น
ถ่ายวิดีโอ
กดเฉยๆแนวนอนนู่นไปยืนนู่นเลย ไปอีกฝั่งซ้ายเลย ไปอีกไปอีกไปอีกสิบเมตร ยืนนิ่งๆเลยยืนนิ่ง สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะมาต้องบอกว่าอีก ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะฮะจะถึงโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์แล้วนะฮะ
อยู่ข้างหน้า มองไปเห็นรั้วโรงเรียนนะครับ ที่ขนมอยู่ใน ที่ลูกครับเอาลงลงลงรถสิบล้อเลย
เออเอาลงหมดเลย เอ้ยขนมขนมจะใส่รถ รถกระบะคันเหลืองไหมขนมเหรอ
ขนม ขนม
ใส่
ขนมน้ำสี
เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายใส่รถตู้กันแล้วคันเหลืองนี่เดี๋ยว เดี๋ยวไปเปลี่ยนในโรงเรียนไง
พี่น้องเราที่ที่นี่นะแล้วก็พี่น้องเราที่มา
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะมาต้องบอกว่าอีก ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะฮะจะถึงโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์แล้วนะฮะเออเอาลงหมดเลย
อยู่ข้างหน้า มองไปเห็นรั้วโรงเรียนนะครับ ที่ขนมอยู่ใน ที่ลูกครับเอาลงรถลงรถสิบล้อเลย
เอ้ยขนมขนมจะใส่รถ รถกระบะคันเหลืองไหมขนมเหรอ
ขนมขนมขนมน้ำสี
ใส่เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายใส่รถตู้กันแล้วคันเหลืองนี่เดี๋ยว เดี๋ยวไปเปลี่ยนในโรงเรียนไง
พี่น้องเราที่ที่นี่นะแล้วก็พี่น้องเราที่มา สาธุครับ ดอกไม้นะครับนำไปบูชาพระที่บ้านเลยนะพี่เด้อ
สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะฮะ น่ะเหลือระยะทางเนี่ยอีกประมาณสี่ร้อยเมตรเนี่ยจะถึงทางเข้าโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์แล้วนะฮะ จะมีพี่น้องประชาชนนะคณะศรัทธาเนี่ยมานั่งรอกราบไหว้ขอพรกันตลอดเส้นทางเลย นะและนี่น่าจะเป็นไลฟ์สดสุดท้ายนะฮะ ของการเดินธุดงค์ของท่าน นะครับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะถึงโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์แล้วก็จะเดินธุดงค์เข้าสู่ ที่พักสงฆ์ของตาบุญชื่นแล้วนะฮะ ก็ที่พักสงฆ์เนี่ยก็อยู่ในบ้านเสาเล้านะฮะตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม จากโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเข้าอีกไปไปประมาณสัก เกือบสองกิโลนะฮะกิโลกว่าเนี่ยก็จะถึงแล้ว แหมแล้วใครไม่ได้ดูไลฟ์สดผมนี่นะฮะใครที่ไม่ได้แชร์หน่อย ใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์เนี่ยถือว่าไม่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะฮะและนี่คือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ นะครับชาติไทยในวงการพุทธศาสนานี่นะฮะดรศาสตราจารย์สมภพ มากราบลาหลวงตาบุญชื่นแล้วนะฮะนี่อยู่กันมาโหตลอดสองสามเดือนโห ต้องลากลับตรงนี้นะฮะ อ่ะเดินทางปลอดภัยฮะอาจารย์ฮะ อาจารย์เดี๋ยวเจอกันใหม่อาจารย์ ฮะ เออเดี๋ยวไปขอเบอร์อาจารย์ให้พี่ไปขอเบอร์มา บอกพี่บางให้มาขอเบอร์ น่ะนี่ก็กลับไปหนึ่งรายแล้วนะฮะ ใครกลับนะ <laughs> จะรีบกลับไปไหนฮะ เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาที่จะเดินทางกลับนะฮะก็เข้าไปกราบลาท่านตอนที่ท่านเข้าไปในโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์ได้นะฮะ เพราะว่าเราจะใช้โรงเรียนบ้านโพนสวรรค์เนี่ยเป็นจุดคัดกรองนะครับ
สาธุสาธุครับ
มาแล้วนี่ฮะลาน ด้านขวามือเนี่ยเป็นสนาม ฟุตบอลของโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาขนถ่ายสิ่งของต่างๆกันเพื่อนำไปจัดตั้งโรงทานนะฮะภายในโรงเรียนนี้ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ อ่านิมนต์ขวางขวาครับ นะนี่ครับเป็น บรรยากาศนะฮะนี่ ต้องบอกว่าหาชมไม่ได้แน่ๆนะฮะบอกเลย ครับเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากๆนะฮะ แล้วเป็นบรรยากาศสุดท้ายนะฮะที่ หลายคนหลายท่านนะฮะจะได้รับชมกันนะนี่มีการนำดอกดาวเรืองมาโปรยทางกันเลยนะฮะ อ้าวอนุโมทนาด้วยเนอะแม่เนอะช่วยกันยกใส่รถคันเหลืองเลยนะครับมา
ยกน้ำยึดตัวตรงไว้นะครับ
อืมอ่า
ยึดตัวตรงๆไว้หลวงตาท่านจะเคาะจะไม่ได้
อ้าวนมเอาไปกินเลยนะลูกนะนมมานะเอาไปกินเลยนมหลวงปู่ไปกินเลยพ่อมา อ้าวคุณยายเอานมไปทานเลยนะครับเอานมไปทานเลยนมคุณยายเนี่ยนะหลวงปู่รับประเคนแล้ว
เอาไปดื่มเลยนะครับเด้อ
อ้าวเด็กเอาไปเลยไปกินเลย
เอาไปดื่มที่บ้านเลยนะครับ
อ้าวหนูเอานมไปกินเลยนะลูกนะอ้าวไปอีกหนึ่งแพ็คลูกอ้าวนมหลวงปู่ไปอีกหนึ่งแพ็คเลย
โอ้ เอฟ ซี ตำดับซิ่งครับ
นี่ ยกก็ยกประเคนด้วยยกประเคนด้วยจ้า ยกประเคนด้วยนะ อ้าวนี่เด็กน้อยเอานมไปกินเลยลูกเอานมหลวงปู่ไปกินหนึ่งแพ็คเลยอ้าวไป อ้าวคุณแม่อ้าวขอนมให้เด็กเลยหนึ่งแพ็ค
อะไรครับ
อ้าวพี่เอานมให้เด็กหนึ่งแพ็คครับโทษทีฮะโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเอาพ่อ
ได้เด้อพี่เด้อมีแค่ขวดเดียวนะครับเก็บไว้ได้เลยเด้อ
นี่ฮะขณะนี้เนี่ยท่าน กำลังเดินเข้า โรงเรียนบ้านโพนสวรรค์ฮะเดี๋ยวจะมีการคัดกรองกันนะฮะ
จะตรวจคัดกรองกันที่นี่นะครับ
อ่านี่ฮะ ที่นี่ครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ แหมต้องบอกว่านี่ฮะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะผู้ใหญ่บ้าน นะครับเดี๋ยวมีการคัดกรองกันด้วยนะฮะ สามสิบเจ็ดจุดสองหรือเปล่าฮะ สามสิบเจ็ดจุดสามนะฮะเนี่ยอุณหภูมิของตาบุญชื่นท่านนะฮะ อ่าหลบในลูกได้อย่าอย่าวิ่งสวนข้างไป นี่ฮะก็มีการคัดกรองนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะฮะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่ท่านจาริกธุดงค์นะฮะ ครบวันที่ร้อยแปดพอดีโอ้โห นี่ฮะท่านก็กำลังจะเดินไปยังจุดคัดกรองที่อยู่ภายในโรงเรียนนะฮะแล้วก็ คณะติดตามทุกท่านนะฮะที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการตรวจโควิดกันภายในโรงเรียนนี่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยจัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิว สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะเนี่ยมาตรงนี้นี่ล่มลื่นจริงๆนะฮะ และหลายคนหลายท่านนะฮะที่รับชมอยู่ทางต่างประเทศเนี่ยอ่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะ นี่อาจารย์กายอาจารย์คมโอ้โหนั่ง แม่ ร่มเย็นจริงๆนะฮะ นี่ก็เป็นคณะติดตามที่อำนวยความสะดวกนะฮะคอยประกาศ คอยแจ้งเตือนประชาชนนะฮะว่าสิ่งของต้องห้ามเนี่ยอย่านำมาถวายเนี่ยเช่นเงินทองต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ปูผ้าไม่ปูเสื่อนะฮะ และนี่ก็อีกไม่กี่ สิบเมตรนะฮะจะถึงจุดที่ นิมนต์ท่านเข้าพักชั่วคราวนะฮะ เพื่อคัดกรองโควิดนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่
นะนี่เป็นบอกว่าเป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะฮะ เอาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะ ท่านเดินธุดงค์ ออกจากจังหวัดนครพนมเนี่ยนะฮะที่ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้า เพื่อเดินทางลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำโขงนะฮะไปจังหวัดต่างๆขึ้นไปสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วท่านก็เดินจาริกธุดงค์กลับนะฮะขณะนี้เนี่ย วันนี้นะฮะอยู่ในเขตตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โหนะฮะอ่ะผมคงต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะเอาดูกล้องด้วยนะครับ นี่ช่วยดู
อ๋ออ๋อเหรอครับ
อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็นี่รถ สิบล้อคันนี้นะฮะจะถูกนำมาขนถ่ายสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยน้ำดื่มนะฮะ จากรถอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยนะฮะ และเดี๋ยวก็จะมีการตรวจวัดคัดกรองนะฮะโควิดกันนะในจุดจุดนี้นะครับ เดี๋ยว วิ่งไปเอาน้ำปู่มา
ดีเรียบร้อยได้ดี
วิ่งไปเอาน้ำหลวงปู่มาเลยวิตามินสปอนเซอร์ ด่วนเลยด่วนเลย
ไปเฮาดิสัน
อ่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวท่านจะเดินจาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนนะฮะเข้าสู่ที่พักสงฆ์เนี่ยผมจะไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่นะฮะเดี๋ยวยังเหลืออีกกระทอกหนึ่งนะฮะยังไม่จบเท่านี้อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ